สวัสดีค่ะ ขาเดียวไปไหนก็ได้วันนี้ เราจะพาท่านไปสัมผัสบรรยากาศอินเดีย แบบมหาราณีกันเลยนะคะ ที่ห้องอาหาร Rang mahal ชั้น 26 ของโรงแรม Rembrandt สุขุมวิทซอย 18 กันค่ะ เดินเข้าไปนะคะ เราจะได้สัมผัสบรรยากาศอินเดียแท้ๆ มีดนตรีขับกล่อมนะคะ ให้เราฟังตลอดเวลาที่เราทานอาหาร ช่วงนี้เป็นโควิดนะคะ เราจะต้องสแกนไทยชนะกันก่อนค่ะ แล้วทุกครั้งที่เราไปตักอาหารเราต้องสวมถุงมือ ทานอาหารไป ดูวิวไป อาหารอร่อย วิวดีค่ะ
Off and I take the
บริกร พนักงานต้อนรับ เชฟ เป็นคนอินเดียค่ะ
Which bread
เขามีบริการแอลกอฮอล์วางให้โต๊ะให้เรานะคะ อาหารจะวางไว้ที่ลายบุฟเฟ่ค่ะ เราสามารถตักได้เลยค่ะ มีทั้งแกง แพะ แกะ ปลา ไก่ เนื้อ ถั่ว อันนี้เป็นไก่งวงนะคะ เพราะอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองคริสต์มาสค่ะ จานนี้รสชาติดีนะคะ น้องสองทาน2จานเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบ มันฝรั่งก็จะมีรสชาติเป็นเครื่องเทศของอินเดียนะคะ เมื่อรวมกับแป้งหอมๆ อร่อยถูกใจคนไทยเลยค่ะ มะพร้าวอันนี้นะคะ เราชอบกันมาก ทานกับแกงค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นแกงส้มนะคะ แต่พอทานเข้าไปแล้วรสชาติไม่เหมือนแกงส้มค่ะ แต่เขามีมะรุมใส่เข้ามาด้วยค่ะ อันนี้แปลกค่ะ แต่อร่อย อันนี้ก็เป็นของย่างนะคะ มีทั้งแพะ แกะ ไก่ ปลา อันนั้นจานที่เราบอกตอนแรกอะค่ะ เราทานหมดแล้วค่ะ นานที่นี่ไม่เป็นสองรองใครนะคะ เราสั่งมาเป็นกาลิกนานกับฮาลาเพนโย
คำไปคำมา
ตัวนี้ก็อร่อยค่ะ ทานแล้วสดชื่น เขาจะใส่ถั่วเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็มีน้ำเย็นๆ เติมลงไป รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะ สดชื่นดีค่ะ ไก่ผัดเครื่องเทศนะคะ ทานกับขนมปังจีหอมๆ รสชาติดีค่ะ มันฝรั่งผัดกับซอสหอมมากเลยค่ะ มีรสชาติเผ็ดนิดๆ อันนี้ไก่นะคะ ข้าวอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือข้าวหมกแพะค่ะ ข้าวที่นี่เป็นข้าวบาสมาติเม็ดยาวที่ดีมากค่ะ อันนี้ลาซี่นะคะ ลาซี่มะม่วง สวยงามจนอดถ่ายไม่ได้เลยค่ะ เขาตกแต่งมาด้วยดอกไม้สวยงามนะคะ ไม่ได้สวยแต่รูปอย่างเดียวนะคะ รสชาติดีมากค่ะ เราชอบของที่นี่มาก ขนมหวานนะคะ ที่นี่หวานมากเลยค่ะ ขนมอินเดีย แต่ก็ทานได้นะคะ อันนี้คือรัสมาลัยค่ะ โยเกิร์ตรสต่างๆนะคะ อันนี้รสบลูเบอร์รี่ รสมะม่วง มาแล้วต้องลองค่ะ
กินเถอะ
วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ โรงแรมเซอร์ไพรส์เราด้วยเค้ก มีน้องๆมาร้องอวยพรที่โต๊ะด้วยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ลองเปิดใจทานอาหารอินเดีย รับรองว่าท่านจะชอบ ที่นี่ไม่รับลูกค้า walk in นะคะ ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Thank you very much. Thank you.